สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับคนมักเลาะเลขเด็ดพารวยจ้ะวันนี้คนมักเลาะเนาะค่ะกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้องจ้าสูตรเม็ดเดียวค่ะงวดประจำวันที่ สิบห้า ค่ะเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่พี่น้องจ้าและก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำแอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนมักเลาะเลขเด็ดพารวยนำเนาะค่ะเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนพี่น้องจ๋าคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิงเอาฟังคำเตือนแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเดี๋ยวแอดกาสีผ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะมาสรุปผลพี่น้องจ๋าแนวทางอ่าลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่อ่าสิบกันก่อนค่ะงวดประจำวันที่สิบสามพี่น้องจ๋าแอดเว้าผิดเฮากลับมาเบิ่งว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเขาหรือหลุดเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นแอดกาขออ่าแบ่งปันเนาะพี่น้องจ๋าเนาะขออนุญาตแบ่งปันกลุ่มแนวทางค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับแอดกะสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยพี่น้องจ๋าจะมีสองกลุ่มเนาะค่ะจะมี วี ไอ พี และกับฟรีเนาะจ้ะเนาะมากลุ่มใดก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยจ้ะ ไอ ดี ไลน์ก็จะตามหน้าจอที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกำลังรับชมอยู่นี่เนาะจ้ะอ่ะมาตามต่อค่ะกับผลงวดวันที่สิบสามพี่น้องจ๋าสายวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะตามสูตรและแอดเน้นที่สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะตัวเลขที่แอดให้ไปพี่น้องจ๋าเด่นเจ็ดรองแปดค่ะเด่นเจ็ดรองแปดเนาะแอดฟันที่เจ็ดพี่น้องผลค่ะหนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งสี่เนาะค่ะเนาะงวดวันที่สิบสาม สองตัวบนจะเป็นหนึ่งสี่ค่ะหนึ่งสี่นี่แอดรุดไปเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเพราะว่าแอดได้เจ็ดกับแปดเนาะค่ะสำหรับสองตัวล่างจะมีสองคู่พี่น้องจ๋าจะมีหนึ่งเจ็ดกับสองหนึ่งค่ะสองหนึ่งแอดกับรุดพี่น้องจ๋าแต่ว่ามาหนึ่งเจ็ดเนาะมาเป็นตัวกลับพี่น้องจ๋าสายวิ่งรูดมาเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามาสองตัวล่างของชุดหกตัวพี่น้องเนาะแอดก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำอ่าสำหรับท่านใดที่มีโชคอ่ากับสองตัวล่างชุดหกตัวเนาะค่ะสำหรับท่านใดที่บ่ได้มีโชคสองตัวล่างของชุดหกตัวเนาะค่ะกะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งแนวทางแก้มืองวดวันที่สิบห้าเนาะค่ะเนาะกะมาเบิ่งว่าแอดจะได้ตัวใดมาฝากมาแบ่งปันจ้ะสำหรับตัวเลขที่แอดคำนวณเนาะค่ะแอดกะให้ไปที่เด่นสี่รองห้าค่ะเด่นสี่รองห้าแอดฟันที่สี่จ้ะอ่าเพราะฉะนั้นแอดกะจะรูดสี่ให้เนาะเริ่มต้นที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ สี่ค่ะ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็ สี่ เก้า อย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องจ๋าเด้ออย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งสายจอพี่น้องจ๋ามาเบิ่งสายจอเนาะค่ะว่าหลักสี่แอดให้เน้นคู่ใดหลักห้าแอดให้เน้นคู่ใดเนาะค่ะ อ่าสำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่พี่น้องจ๋าแอดจะให้เน้นที่สายวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะจะให้เน้นที่สายวิ่งสายรูดจ้ะ อ่าหลักสี่พี่น้องจ๋าหลักสี่แอดให้เน้นที่สี่สี่ค่ะสี่ห้าสี่หก แล้วก็สี่เจ็ดค่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันระวังสี่เก้าเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ หลักห้าค่ะหลักห้าแอดก็ให้เน้นที่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสี่จะเป็นตัวนี้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะห้า แล้วก็จะเป็นห้า แปดค่ะ อ่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันระวังห้าเก้าค่ะพี่น้องจ๋าระวังห้าเก้าเนาะค่ะเนาะถ้ามักถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้พี่น้องถ้าบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยเนาะค่ะก่อนออกไปค่ะจังไดก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนมักรอพารวยนำเนาะค่ะเพราะว่าคนมักรอจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลขมาฝากมาแบ่งปันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ